กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันเฮาก็มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเฮาตอนนี้เฮา เจอแล้วพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย หากสิมาหาเห็ดปวกพี่น้องบ่ว่าติสิบ่ได้เนาะ สิมาหาเห็ดปวกแต่ว่าตอนนี้เจอแล้ว เห็ดสวยๆงามๆคือเห็ดละโงกพี่น้อง อืมเป็นไข่ว่ะ อุ้ยจะมางามเลยเนาะ เป็นไข่ทั้ง พี่น้องเจอแล้ว เห็ดละโงก เห็ดละโงกงามๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็สิเก็บเห็ดละโงกกัน ดอกบากใหญ่ อันนี้สิเป็นเห็ดดินพี่น้อง น้องเห็นอีกแล้วเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกงามแต่จะเบาะอยู่ อืม พ่อไปนี่จากสิบดอกก็พอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะมันสิอึดสิอยากสิอึดกว่า สิหายากกว่าบ้านแม่น้องกิ๊กเนาะบ้านแม่น้องกิ๊กน่ะมันสิหลายพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะมันสิหายากกว่า แต่ก็หาเห็ด พี่น้องหาเห็ดปวกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็ได้เห็ดละโงกก็เอาดอกเนาะพี่น้อง นี่เจออีกแล้วโอ้แต่นี่เป็นดอกเถาพี่น้องเอ้ย ดอกเถาก็สิหักเอาแต่ดอกนี่แหละ อันนี้ก็สิเอาอยู่ลำนี่ ตีนมัน <laughs> เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลย อ้าวเห็นอีกแล้วพี่น้อง งามแต่พี่น้องเลยเห็ดจะเบาะอยู่ เห็ดเจ้าเบาะอยู่พี่น้อง เก็บก่อนทานผู้ชม เก็บเอาเห็ดละโงกนี่แหละเห็ดละโงกกับแกงแสบเพื่อนเด้อ ไพ่ว่าเห็ดละโงกแกงบ่แสบ เห็ดละโงกกับแสบเพื่อกัน บ่ได้อย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งพี่น้องเลย ก็ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดปัวคือเพิ่นว่าแหละเนาะ คือเขาเจ้าได้เซล พี่น้องเจออีกแล้วพี่น้องเลย หมู่เดียวกันนี่แหละปึงคือสิส่ง อืม เจออีกแล้วนี่ก็โอ้ยไข่มันพี่น้องเลย คือซีเมนไข่เนาะ เลาะมาพี่น้องอ้าวดอกบานทั้งนี้พี่น้อง ดอกบานอีกเลยพี่น้องเลย เจออีกแล้วพี่น้อง อืมโธ่ บานเหื่อย บานก็ได้บานงามแต่ไหน หักมาดอก นี่ พี่น้อง หากระไดสันนี่พี่น้องเลย เลาะไปน้ำกันอีกพี่น้องว่าสิพ่อสิมานอยู่บ่ได้ไม่ได้เนาะ เลาะไปน้ำกันอีกอืม บ่ได้เฮ็ดปัวก็ได้เฮ็ดละโงก มาหาเฮ็ดกับเฒ่าแม่สองคน หาเฮ็ดกับยายจืนพี่น้องเลย อันนี้ก็สิคือเฮ็ดเผึ่งเนาะ เฮ็ดเผึ่งก็เอาได้พี่น้องเลย ดอกบ่งามปานใดเฮ็ดเผึ่ง ข้าวสวยเห็นยังน่ะ บ่ โอ้ข้าวสวยก็หาพ่อข้าวสวย ว้าย หมดแดงอ้าวเห็นได้ดอกหนึ่งพี่น้อง อ้ายสวยงามแท้เลยนะ งามมาเลย โก้ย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  หมดแดงครบคอย อืม โอ้ย บ่เหีย บ่เหียโอ้ยตัดบ่แต่พอแม่น โอ้ยเอาตื่นโพด บ่พนจะลงเนี่ย กิน กินเห็ด เลาะไปอีก สิมันคือเก่าอยู่บ่ มานเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้หามานเฮ็ดปวก <laughs> ได้เฮ็ดหยังก็เอาเนาะ กินแซ่บ ถูกเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือสิเบิดแหละ เออ ถ้าแม่เอิ้น โอ้ยถ้าแม่ได้อยู่บ่ถ้าแม่
สบายดีพี่น้องยังบ่ได้ได้มื้อนี้นะ
อืม
ยังบ่ได้เฮ็ดได้ฮอนโอ้ยหาก็ได้เฮ็ดสองดอกนั่งหนัดเด้
<laughs> ว้ายถ้าแม่บ่มานเท่าเฮาซ้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งกระตาใส่กันพี่น้องถ้าแม่หาก็ได้สองดอกว่าซั่น
โอ้ยบ่มานแล้วมื้อนี้บ่มานแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้น้องนัดซะมื้อนี้นะ
หาก็ได้สองดอก
ออกมาเนอกน้ำนี่นั่งบ่ออกก็ย่าง
เอา บ่บอกก็ยาพอพอมันเจ็บแหละ จะสิกินก็กินเด้อ
ไปไปหา
อืมพี่น้องเอ้ยเลาะหาอีกก่อน รอสิมานอีกบ่จักเนาะ
แม่เมื่อยหาแล้วแม่สิเมื่อยแหละคะแนวนี้
ไปไปถ้าแม่ไป ก็เลาะหาเมื่อแล้ว
อืม
ที่อมหมากต่ออีกแล้วพี่น้อง
ลำบากพี่น้องเอ้ยเมื่อได้กับข่าวแต่ป่าแต่ดงเนาะ
<laughs>
อย่าพาเอานะยะนายแม่ใหญ่จื้นเด้อบ่ไปหากะจักสิเฮ็ดอะไรล่ะ
บ่ไปหาก็บ่มีกิน
เฮ็ดฮ้อนออกผัดสิอยู่เฮือนผัดอยู่บ่เป็นหมู่ไปหาเซลๆเนาะ ก็เลยอยากไปพี่น้องเอ้ยมันยาออกกะ ก็ไปคือเก่าแม่ใหญ่จื้นนะ ก็ไปหาหน่อไม้พะวะ
แม่น ตอนเช้าเนี่ยฮะสิหาเฮ็ดหาฮอนบัด แหละแต่น้อยก็ไปลกกะอยู่พี่น้องเอ้ยลกกะขึ้นบางทีก็คันปวดเห็นเขาเจ้าได้ก็สิไปเลาะเฮ็ดน้ำหาลกกะน้ำโอ้ยแต่แม่นอยากไปพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้ย แม่บ่ได้เอายาใส่ขมากซ้ำนี่
แต่แม่นอยากไป พี่น้องป้าป้าเลาะไปถ้าแม่เลาะก่อนเด้อ
น้ำ แม่เมื่อยแล้วเนาะจ้ะ
ป้าป้าเลาะเมื่อเลาะเมื่อ ว้า พี่น้อง เฮ็ดละโงก ป้า มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆมาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง อืม งามอะไรพี่น้อง มิดซอยหม้อยไปในจักหน่อย โอ้ย
มันยังเป็นไข่อยู่บ่ลอย
เตรียมกันเลย กำลังจูม กำลังจูมทำไมเลย อืมดอกงามอะไรพี่น้องเอ้ย งามอะไร อันนี้ก็จูมงามแต่แต่ อืม มีแต่งามๆทั้งนั้น อืมโธ่ อืม โอ้ยหมดก็ครบพอหมด
ไม่ช่วย
อืมอืม งามแต่แต่เห็ดจุบุอยู่
เอามาที
ไปเลาะไปอีก
อ่าบอกไว้แล้วเขาไป
โอ้ย ตกใจเบิดทำแม่ก็ได้ พี่น้อง เลาะหาไปนำกันอีกพี่น้องเลย ป้าเห็ดละโงกเลือง เห็ดละโงกเลือง เป็นหมู่อยู่ สราตาบานก่อนโอ้ย บ่เห็นตอนจุ่มๆเนาะ อย่างดอกพ่อแกงเลย ไม่แคแล้วพอแกงแล้วอืม บ่ได้ก็บ่เอาดอกเห็ดปวกนะพี่น้องเอ้ย เจ้าเห็ดละโงกอยู่แล้วเมื่อแกง อืม มีแต่งามๆเลย พี่น้อง
เฮ็ดบ่ร้อย
คือจูมงามแทนนะเฮ็ด
อืม
<laughs> เป็นไข่งามอะไร
อืม
เฮ็ดละโงกเลือง
อืม
อืม เราไปเบิ่งอีกพี่น้องเลย แสดงว่าเขาเจ้าบุเขามาเพราะเราคือได้แทนนี่เนาะ ใครเขาเจ้าเขามาก่อนนี่เสร็จเลย เพราะว่าจนสวยปานนี้จะได้มาพอ จนสิเต่าเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย จนสิกลับเมื่อเลยจะมาพ่อเฮ็ดละโงก ตะกี้ก็บ่ได้เฮ็ด หากับท่าแม่แถวนี้แหละ ท่าแม่เพิ่นก็บ่มาน พี่น้องยัง งามแต่แต่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจะเบาะอยู่ เฮ็ดละโงก พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห่งบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดี